สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Elderly พื้นที่เล็กๆ ที่อบอุ่นสำหรับหัวใจที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับวัย วันนี้ดิฉันแนนซี่ เราจะพูดคุยกันเรื่องราวดีๆ ของชีวิตหลังวัยทำงาน ทั้งสุขภาพ กำลังใจ ความรัก ไลฟ์สไตล์ และมุมมองใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความหมายและรอยยิ้ม ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าตนเองถูกหลอก หรือผิดหวังจากคนที่เราคิดว่าจริงใจ ในวัยของเราประสบการณ์ชีวิตมากมาย แต่บางครั้งก็ยังแยกไม่ออกว่าใครกันแน่ที่จริงใจกับเรา วันนี้ดิฉันจะมาแชร์เทคนิคจากประสบการณ์ที่ค้นพบจากการใช้ชีวิตมา หกสิบแปด ปี เกี่ยวกับการอ่านคนให้ออกอย่างง่ายดาย ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่เป็นศาสตร์แห่งการสังเกตที่มีงานวิจัยรองรับ เพราะในวัยเกษียณเราต้องระมัดระวังในการคบหาผู้คนมากกว่าที่เคย เรามาเรียนรู้สองกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณอ่านคนออกและสร้างความสัมพันธ์กับคนที่ใช่ไปด้วยกันค่ะ ส่วนที่หนึ่ง ความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูดและการกระทำ ศาสตราจารย์อัลเบิร์ตเมราเบียน จากมหาวิทยาลัยอเคลเผยผลวิจัยที่น่าสนใจว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการสื่อสารมาจากภาษากาย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากน้ำเสียง และเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มาจากคำพูด นั่นหมายความว่าคำพูดอาจเป็นเพียงส่วนเล็กน้อยของความจริงทั้งหมด ดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อคุณมาลี อายุ เจ็ดสิบห้า ปี เธอแฮงเอาท์กับกลุ่มเพื่อนบ่อย วันหนึ่ง มีสุภาพสตรีคนหนึ่ง เข้ามาในกลุ่ม พูดจาไพเราะ เอาอกเอาใจ ให้ความสนใจคุณมาลีมาก หลังจากสนิทสนม สองเดือน สุภาพสตรีคนนั้น เริ่มขอยืมเงิน ครั้งละเล็กน้อย แต่บ่อยครั้ง คุณมาลีรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ให้ เพราะกลัวเสียมิตรภาพ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณมาลีไปงานการกุศล และพบว่าสุภาพสตรีคนนั้นกำลังทำแบบเดียวกันกับผู้สูงอายุคนอื่น เธอพูดว่ารักเราไม่เคยเปลี่ยน แต่พฤติกรรมกลับแสดงว่าเธอสนใจแค่ผลประโยชน์ นักจิตวิทยาชื่อดอกเตอร์พรเอ็กแมน ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจจับการหลอกลวง เคยกล่าวว่าคนเราสามารถควบคุมคำพูดได้ดีกว่า การควบคุมร่างกาย ลองสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น การหลบสายตา การกระตุกของใบหน้า หรือท่าทางที่ดูอึดอัด เมื่อพูดถึงเรื่องสำคัญ ดิฉันเองเคยทำงานเป็นครูมา สี่สิบ ปี จนเกษียณ และสังเกตเห็นว่านักเรียนที่พูดว่าหนูทำการบ้านแล้ว แต่ลืมไว้ที่บ้าน มักจะมีท่าทางกระสับกระส่าย มือจับเสื้อผ้า หรือมองไปทางอื่น แต่เด็กที่พูดความจริง จะมองตาครูและท่าทางผ่อนคลาย แม้จะรู้ว่าจะถูกทำโทษ ในวัยเกษียณ เราต้องระวังคนที่มาหาด้วยคำหวานล้ำ แต่การกระทำไม่เคยตรงกับคำพูด ลองถามตัวเองว่าเขาทำอย่างที่พูดหรือเปล่า ถ้าไม่ นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าความสัมพันธ์นี้อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับคุณ ส่วนที่สอง การกระทำต่อผู้อื่นในยามที่ไม่ได้ผลประโยชน์ นักปรัชญาชื่อดังอริสโตเติลเคยกล่าวไว้ให้สังเกตการกระทำของคนไม่ใช่คำพูด เพราะการกระทำไม่โกหก ดิฉันมีเพื่อนบ้าน คุณลุงสมชาย อายุ แปดสิบสอง ปี เขาเป็นคนเงียบๆ พูดน้อย แต่ทุกเช้าเขาจะออกไปกวาดถนน หน้าบ้านของเพื่อนบ้านที่เป็นหญิงม่าย ไม่เคยบ่น ไม่เคยโอ้อวด และปฏิเสธค่าตอบแทน วันหนึ่งคุณลุงล้มป่วยคนในละแวกนั้น ต่างผลัดเปลี่ยนกันมาเยี่ยม นำอาหารมาให้ และช่วยดูแลบ้าน นี่คือพลังของการให้ โดยไม่หวังผลตอบแทน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดโดยดอกเตอร์โรเบิร์ตพุทธนำ พบว่าผู้สูงอายุที่มีเครือข่ายสังคมที่แข็งแกร่ง มีอายุยืนยาวกว่า และมีความสุขมากกว่าผู้ที่โดดเดี่ยว แต่เครือข่ายนั้นต้องเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ใช่ผิวเผิน ลองสังเกตคนรอบตัว ด้วยคำถามว่า เขาช่วยเหลือคนอื่น แม้ไม่ได้อะไรตอบแทนหรือไม่ เขาเคยช่วยคนที่ช่วยเขาไม่ได้ หรือไม่ เขาให้เกียรติทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนรวย หรือคนจน หรือไม่ ดิฉันเคยเห็นคนที่ยิ้มหวาน พูดจาไพเราะกับเพื่อนร่วมวงอาหาร แต่กลับพูดจาไม่สุภาพกับพนักงานเสิร์ฟ นั่นเป็นสัญญาณอันตรายที่บอกว่าเขาเห็นคุณค่าคนจากผลประโยชน์ ในวัยของเรา เรามีทรัพย์สิน มีเงินเก็บ หรือมีบ้านที่มีมูลค่า หลายคนอาจเข้ามาหา เพราะเห็นสิ่งเหล่านี้ แต่คนที่แท้จริงจะอยู่กับเราแม้ในวันที่เราไม่มีอะไรให้ ส่วนที่สาม การฝึกฝนทักษะการอ่านคน การอ่านคนไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่ฝึกได้ เหมือนการเล่นเปียโน หรือการถักไหมพรม ยิ่งฝึก ยิ่งเก่ง ดิฉันขอแนะนำการฝึกง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เริ่มจากการฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่รวมถึงน้ำเสียง จังหวะ และความหนักแน่น สอง สังเกตภาษากาย การสบตา ท่าทาง และการเคลื่อนไหว สาม ตั้งคำถามกับตัวเอง ทำไมเขาพูดแบบนี้ เขาได้อะไร จากการกระทำนี้ สี่ จดบันทึกความรู้สึกแรกที่คุณมีต่อคนนั้น มันมักจะถูกต้อง จากการสำรวจของสมาคมจิตวิทยาอเมริกา พบว่าผู้สูงอายุที่มีทักษะทางสังคมดี จะมีคุณภาพชีวิตดีกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเกิดมาพร้อมกับสัญชาตญาณ การอยู่รอด แต่สังคมสมัยใหม่ทำให้เราเพิกเฉย ต่อสัญญาณเตือน ให้กลับมาเชื่อความรู้สึกแรกของคุณอีกครั้ง ดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อคุณป้าวิไลเธอเล่าว่า เมื่อสองปีก่อน มีชายหนุ่ม อายุ สี่สิบ ปี มาจีบเธอ ทั้งที่เธออายุ เจ็ดสิบสอง ปี เขาพูดจาหวานล้ำ บอกว่ารักเธอ เพราะจิตใจดี แรกๆเธอรู้สึกปลื้มปีติ แต่ลึกๆแล้ว เธอรู้สึกไม่สบายใจ จนวันหนึ่ง เธอตัดสินใจ ตามสัญชาตญาณ และขอเลิกคบ หลังจากนั้น เธอค้นพบว่าชายคนนั้นเคยมีประวัติหลอกเงินผู้สูงอายุมาแล้วหลายราย สัญชาตญาณช่วยชีวิตเธอไว้ ส่วนที่สี่ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในวัยเกษียณ เรามีเวลามากขึ้นที่จะคบหาผู้คน ทำกิจกรรมใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์ แต่เราก็มีทรัพยากรที่จำกัดทั้งเวลา พลังงาน และเงินทอง การเลือกคบคนจึงสำคัญมาก ดิฉันขอแนะนำการตรวจสอบง่ายๆ สี่ ข้อ หนึ่ง ความสม่ำเสมอ เขาเป็นคนเดียวกันในทุกสถานการณ์หรือไม่ สอง การให้โดยไม่หวังผล เขาเคยช่วยคนอื่น โดยไม่ได้อะไรตอบแทนหรือไม่ สาม การรักษาสัญญา เขาทำตามที่พูดไว้หรือไม่ แม้ในเรื่องเล็กน้อย สี่ การเคารพขอบเขต เขาให้เกียรติความเป็นส่วนตัว และการตัดสินใจของคุณหรือไม่ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าผู้สูงอายุมีความไวต่อการตรวจจับการหลอกลวงมากกว่าคนหนุ่มสาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาสร้างความเชี่ยวชาญในการมองคน อย่างไรก็ตาม อย่าให้ความระมัดระวังกลายเป็นความหวาดระแวง เพราะยังมีคนดีอยู่อีกมากที่รอคอยมิตรภาพจากคุณ ความสุขในวัยเกษียณส่วนหนึ่งมาจากการมีเพื่อนที่ดี ที่จริงใจ ที่เข้าใจ และเห็นคุณค่าในตัวคุณ วันนี้เราได้เรียนรู้สองกุญแจสำคัญในการอ่านคน หนึ่ง สังเกตความสอดคล้องระหว่างคำพูดและการกระทำ สอง สังเกตการกระทำต่อผู้อื่นในยามที่ไม่ได้ผลประโยชน์ ทักษะนี้จะช่วยให้คุณสร้างวงล้อมชีวิตด้วยคนที่จริงใจ และป้องกันตัวเองจากคนที่หวังผลประโยชน์ ขอเพียงคุณให้ความสำคัญกับการสังเกต เชื่อในสัญชาตญาณ และตั้งคำถามให้มาก แล้วคุณจะพบว่าการอ่านคนไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะในวัยของเราเราไม่มีเวลามากพอที่จะเสียให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจอีกแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิตและเลือกคบคนที่เติมเต็มชีวิตไม่ใช่คนที่ดูดพลังจากชีวิตคุณ
The definition of a beautiful relationship was when I had you.
ก่อนจากกันในวันนี้ ขอ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุก ท่านที่ใช้เวลามาร่วมพูดคุย
Your hand was holding mine,
และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ
and you verbally promised to care for me,
หวังว่า เรื่องราวในวัน นี้ จะเป็นอีกหนึ่งแรง
and I gave you my heart.
บันดาลใจ
I believed it was smart.
ที่จะเติมเต็มหัวใจ และช่วยให้ชีวิตหลังวัยทำงานของเรานั้นอบอุ่น และมีคุณค่าในทุกๆวัน
Got you, got you, got you into my brain.
อย่าลืมติดตาม รายการ The
Kept dreaming of tasting you, and it drove me insane.
Elderly เพราะทุกตอนเราตั้งใจพูดจากใจเพื่อหัวใจของคุณค่ะ
Oh, got you, got you, got you into my brain.
แล้วพบกันใหม่ใน
Thought you would never be fake.
ตอนหน้า ดูแลสุขภาพกายแ ละสุขภาพใจให้
No, said you would never do me wrong.
ดีนะคะ
No, no, got you, got you, got you into my brain.
สวัสดี ค่ะ
And you're still, still.